โอเคครับ อยู่กับร้านบางคล้าแอร์ซอฟนะครับผมวันนี้มารีวิวเจ้าตัว Army อาร์ หกหนึ่งสี่ นะครับ ตัว John Wick นะครับหรือ TTI นะครับ John Wick สี่ TTI PIT Viper นะครับ ตัวนี้เป็นตัว CNC version นะครับ คือสไลด์เป็น CNC อลูมิเนียมนะครับผม ตัวเนี้ยมันเป็น CNC เอ่อเขาเรียกว่าอะไรเป็น อาร์ หกหนึ่งสี่ รุ่นก่อน อ่าที่มันผลิตมาชุดแรกนะยุคอ่าตอนที่มันออกมาพร้อม เขาเรียกว่าอะไรเป็นเอ่อตัว CNC รุ่นแรกที่ออกมานะตอนนู้นนะครับ ถ้ารุ่นใหม่ที่เพิ่งจะเข้ามาช่วงนี้ก็จะเป็น อาร์ หกหนึ่งสี่ บี หรืออะไรสักอย่าง ถ้าผมจำไม่ผิดนะ นะครับ อ่ะ มาเปิดราคาก่อน ตัวนี้เปิดราคาอยู่ที่ สามพันเจ็ดร้อย บาทนะครับ พร้อมเล่น สี่พัน บาท ตัวนี้มือหนึ่งนะตอนที่เข้ามาก็คือจะจะ ห้าพันสองร้อย ตัวนี้สภาพผ่านการใช้งานมาพอสมควรนะครับ แต่สภาพก็ยังดีอยู่ยิงได้ปกติระบบไม่มีปัญหานะครับ อ่ะตัวนี้เปิดราคาที่ สามพันเจ็ดร้อย บาทนะครับผม สามพันเจ็ดร้อย บาทนะ มาดูกันนะครับ เปิดกล่องมาอึ๊บอึ๊บออกไป นี่ เปิดกล่องมีตัวปืนแมกกาซีนนะครับสองอย่างแล้วก็ไอตัวกันชื้น นะครับ ตัวกันชื้นเดี๋ยวผมต้องแยกไว้ก่อน ใส่นี้ก็ได้นะครับ ใส่ตรงไหนก็ได้ไม่เป็นไรเอาของแอบกล่องกล่องแอบนะครับ อ่ะดูสภาพแม็กก่อนนะครับแม็กก็ ล่องรอยตามการใช้งานมีรอยบุบกระแทกมาบ้างนะครับ แต่ก็ยังใช้งานได้ปกตินะครับผม อ่ะสภาพยังดีนะครับมาฉีดซิลิโคนนะฮะนิดนึงนะครับ นิดนึง นิดนึง นะครับอ่ะเท่านี้พอนะฉีดแค่นี้แล้วก็ผ้าเช็ดนิดนึงนะครับอ๋อลืมยางปากแม็กครับขออภัย นิดนึงนะครับ ปึ๊บ อ่ะดูสภาพตัวปืนนะครับ สไลด์เป็น CNC อลูมิเนียมถ้าท่านอาจจะสงสัยว่าเอ๊ะมันต่างกับสไลด์ธรรมดายังไงนะครับอันดับแรกเลยคือรหัสของตัวเลขของปืนนะครับถ้าเป็น อาร์ หกหนึ่งสี่หนึ่ง จะเป็นตัว standard มือหนึ่งอยู่ที่ สี่พัน นะถ้าผมจำไม่ผิดนะครับมือหนึ่งอยู่ที่ สี่พัน นะครับถ้าเป็นตัวเนี้ย อ่าแล้วตัวนี้จะเป็น อาร์ หกหนึ่งสี่ ตัวเลขแบบตัวไม่มีเลขต่อท้ายนะครับ Army เนี่ยเขาแยกตามตัวเลขหลังให้หมดแล้วนะครับผมแต่ดูภายนอกยังไงว่าใช่นะครับคือถ้าเป็นตัว CNC นะครับเป็นตัว CNC รุ่นแรกแต่รุ่นใหม่ผมยังไม่เคยเห็นนะผมยังไม่ชัวร์นะครับว่ามันต่างอะไรยังไงเรื่องสไลด์ภายนอก ก็คือถ้าเป็นรุ่นเก่าเนี่ยจะต่างกันเรื่องสีหลักๆเลยถ้าเป็นสไลด์โลหะสีเขาจะไม่ไม่เขาเรียกอะไรไม่ไม่ด้านนะครับตัวเงาก็จะเงาเหมือนกันแบบนี้นะส่วนที่เงาแต่ตัว CNC ตัวนี้จะเป็นด้านนะครับ เนี่ยตามร่องที่มันด้านเนี่ยคือตัวธรรมดามันจะเป็นเงานะครับเนี่ยตรงนี้จะเป็นดำด้านหมดเลย นะครับแล้วมีใส่แค่ตรงที่ตามช่วงช่วงนี้นะครับแล้วหัวคอม นะครับ สไลด์ CNC version นะครับหรือสไลด์เป็นอลูมิเนียมนั่นเอง นะครับผมอ่ะรอยก็ตามการใช้งานมาพอสมควรนะตัวนี้นะนะครับ ก็มีรอยตรงนี้ คือคันแขวนสไลด์นิดนึงนะครับแล้วก็รอยถลอกตามการใช้งานด้านหน้านะครับ อ่าถือว่าสภาพใช้ได้นะแต่ก็ยังไม่ได้ไม่ถึงขั้นว่าใหม่มากนะครับตีไปสัก เก้าสิบห้าไม่ใช่เก้าสิบห้าสภาพนี้ก็ตีประมาณสัก แปดสิบห้าถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเพราะรอยตามการใช้งานก็มีพอสมควรศูนย์หน้าเป็น fiber optic นะครับศูนย์หลังเป็นธรรมดา นกเป็นนกแต่งมาตั้งแต่โรงงานนะครับไกก็ไกสามารถปรับตั้งได้นะครับมีตัวหกเหลี่ยมให้ตั้งท่านต้องหาเองนะเพราะเดิมโรงงานก็ไม่มีให้นะครับ ล่างชุดล่างนะครับก็มีสกรีนลาย Taran Tactical นะครับตัวนี้เป็นได้ลิขสิทธิ์แท้จาก การทำ บี บี กันสเกลเท่าปืนจริงเนี่ยคือทาง Army เขาได้เขาขอลิขสิทธิ์มาแล้วนะครับสเกลเลยเขาจะใกล้เคียงปืนจริงนะครับ นะเออในรางก็สามารถติดไฟฉายเลเซอร์ได้นะครับโลโก้ Taran นะครับ Pit Viper นะครับเป็นอันนี้ยิงลายร่องลึกนะครับอันนี้เป็นสกรีนลายยิงลายร่องลึกยิงลายร่องลึกนะครับฝั่งนี้ก็เป็นสกรีนลายนะครับบอแม็กก็แบบนี้มาเลยนะครับผมนะสภาพนี้ถือว่าสวยอ่ะโลโก้นี้ก็ยิงลายมาร่องลึกนะครับ สภาพภายนอกถือว่ายังโอเคอยู่นะครับยิงได้ระบบส่วนระบบเนี่ยยิงได้อยู่แล้วเดี๋ยว ท่านไปลองดูเอานะครับคลิป test ยิงเอามาดูระบบนะครับ safe กด safe หลังอ่อน กดหลังอ่อนลั่นไกใช้ได้นะครับไม่มีปัญหา ดึงปุ๊บปั๊บ อ่ามาที่ตรงนี้ นะครับแล้วก็กดออก ปุ๊บ วางไว้ดึงสไลด์ออกมา ข้างในถือว่ายิงมาพอสมควรนะครับแต่ ตัวเลขยังไม่หายนะครับถ้ายิงหนักจริงๆเนี่ย ถ้ายิงหนักจริงๆเนี่ยสีก็จะกระจุยเหมือนกันนะนะตัวนี้ก็ยิงมาพอสมควรแต่ก็ไม่ถึงขั้นไม่ถึงขั้นหนักมากนะครับสภาพข้างในก็ถือว่ายังดีอันนี้ผมลองล้างเพื่อดูรายละเอียดแล้วเพราะมาตอนแรกเนี่ยเขายิงอ่ายิงไม่ได้ไม่เชิงยิงไม่ได้เขาเรียกว่ายิงแล้วเหมือน มันว่าวนะครับผมเลยรื้อเช็คหมดเลยนะครับสรุปแล้วเบ็ดเสร็จเป็นที่แม็ก <laughs> รื้อปืนดูซะดิบดีครับไปเช็ค O-ring ที่แม็กเรียบร้อยครับ O-ring เปื่อยนะครับ เพราะว่าตัวเนี้ยดูเหมือนจะยิงหนักแต่ว่าแก๊สในแม็กเขาไม่มีมาเลยนะครับก็เลยทำให้ O-ring เนี่ยแข็งตัวและทำให้อ่า เรียกอะไรเวลาเราอัดแก๊สเข้าไปแล้วเวลาการให้ตัวของ O-ring ที่มันอุด อุดระบายเนี่ยอุดระบายแก๊สออกเวลาจ่ายเนี่ยมันทำให้ฟีบลงแล้วก็แข็งนะครับแข็งแบบมันไม่สามารถให้ตัวได้และยิงแล้วมันเพี้ยนนะครับแรงดันมันเพี้ยนก็เลยเปลี่ยน O-ring ใหม่ไปแล้วก็ยิงได้ปกตินะครับอ่ะ อันนี้ฉีดไปแล้วลืมขออภัยอันนี้ผมก็มาล้างให้ดูอีกรอบนึงนะครับเผื่อมีรอยเลอะนะครับ ไม่มีนะครับ จริงๆก็จริงๆมันก็เลอะในระดับหนึ่งแต่ไม่ได้มากแต่ว่าถือความที่ผมถอดหรือเช็คนะครับ ก็เลย มันก็เลยไม่เลอะ ล้างแล้วรอบหนึ่งอันนี้ผมมาฉีดใหม่นะครับ เพราะว่าผมเช็ค test ดึงสไลด์ test ยิงไปอีกชุดหนึ่งนะครับ ก่อนที่จะมาถ่ายคือหลังจากซ่อมเสร็จผมจะ test ยิง นะครับ test ยิงก่อนถ้าตัวไหนต้องซ่อมนะเพราะทุกตัวเนี่ยถึงผมเนี่ยผมจะยิงก่อนประมาณ สองถึงสาม สองถึงสาม นัดนะครับแล้วเอ่อเอาง่ายคือ ตอนนี้ผมบอกผมตั้ง hop ห้าแล้วก็ยิงอีกห้าเพื่อ test ระบบนะครับต่อให้ปืนใหม่ผมก็ยิง test อย่างนั้นเพราะว่า ยกเว้น รุ่นหายากที่มันใหม่มากจริงๆผมจะไม่ไม่ไม่จับไม่ยุ่งไม่ต้องถ้ามันใหม่แบบใหม่เอี่ยมเหมือนมือหนึ่งเพราะว่าผมจะคงสภาพใหม่ของมันไว้นะครับไม่อยากให้ไปยุ่งเลยนะครับนะ ก็เลยพยายามยิงให้น้อยที่สุดถ้าสภาพใหม่ถ้าอย่างเงี้ยผม test ไปเป็นสิบนัดแล้วเพราะว่ามันมีระบบอื่นๆที่มันมีปัญหาด้วยนะครับก็เลยต้องการทำการซ่อมเช็ค test เพื่อให้ระบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ที่สุดนะครับสภาพภายนอกเป็นไงผมไม่ได้ซีเรียสนะฮะผมไม่เน้นอยู่ที่ว่าระบบต้อง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ อ่ะจระบีขาวนะครับ ย้ำนะครับว่าจระบีขาว ลงไว้ดีเพราะหนึ่งระเหยช้าสอง สารหล่อลื่นเนี่ยอยู่ได้นานมากนะครับทำให้เวลาเราเล่น มันก็จะอยู่ได้ยาวนะครับไม่ต้องกลัวมาต้องมาคอยฉีดซิลิโคนบ่อยๆนะครับนานๆทีได้อยู่นะครับ อ่าแล้วก็ล้วงเข้าไปนิดนึง อย่างที่ผมบอกมีลูกค้าท่านหนึ่งเอาปืนมาขายเซ็ตเนี่ยมีอยู่ตัวหนึ่งเขาลงจระบีขาวไว้แต่เขาลงเยอะไปหน่อยอย่างที่ผมบอกว่าถ้าผมทาไว้แบบเนี้ยคือ ตามหลักแล้วไม่ต้องลงเท่าผมลงนิดๆหน่อยๆพอเอาแค่พอประมาณเพราะว่าพวกท่านอ่ะไม่ได้ยิงบ่อยมากขนาดนั้นนะครับแต่ผมที่ต้องทาไว้เพราะว่าเผื่อนะครับ เผื่ออ่ามีการขนส่งเกิดขึ้นนะครับเพราะว่าหนึ่งอากาศบ้านเรามันร้อนแล้วถ้าเป็นจระบีขาวเนี่ยเขาจะระเหยช้านะครับ ผมก็เลยจำเป็นต้องใช้จระบีขาวช่วยนะครับไม่งั้นถ้าซิลิโคนอย่างเดียวไปถึงท่านแป๊บเดียวระเหยหมดครับไม่เหลืออะไรเลยนะฮะผมเลยคิดว่าไอ้จระบีขาวนี่แหละ work สุดนะครับ เพราะว่ามันจะได้ระเหยระเหยช้าด้วยบวกกับ ไม่ต้องคอยมากังวลว่ามันจะแห้งเพราะว่ามีหลายตัวที่ผมยังขายไม่ออกแล้วผมก็ยังเช็คดูจระบีขาวอยู่ ก็ยังอยู่ดีครับ ยังไม่ระเหยบางตัวครึ่งปีแล้วยังไม่ระเหยเลยนะฮะ แต่ถ้าเกิดตัวไหนเป็นตัวเก็บไว้นานๆหลักเดือนสองเดือนหรือมากกว่านั้นนะครับผมจะก่อนจะส่ง ผมก็ต้อง recheck อีกทีหนึ่งว่าโอเคระบบยังปกติยิงได้แก๊สไม่ซึมนะครับแล้วก็ดูจระบีขาวว่าแห้งไหมถ้าแห้งผมจะลงจระบีขาวเสริมเข้าไป นะครับแต่ถ้ามันจระบีขาวมันแห้งแล้วผมก็จะเขาเรียกอะไรถ้ายังไม่แห้งผมก็จะปล่อยไว้แบบนั้นระบบปกติก็คือปกตินะครับ นะ อ่ะใส่สไลด์กลับนะครับ เรียบร้อยนะครับแล้วก็ผ้าเช็ดนิดนึงนะฮะ อ่ะเรียบร้อยปืนสภาพเกลี่ยมกริบมีรอยตามการใช้งานนะครับแต่ผมว่าสไลด์ ซี เอ็น ซี สีมันสวยนะผมชอบความตัดโทนของเขานะครับอันนี้เป็นความชอบของผมนะครับแทรกนิดนึงนะเพราะเป็นความชอบส่วนตัวและอันนี้นิดนึงเพราะว่ามันตัดโทนสวยมากนะครับ ถ้าเป็นสไลด์โลหะมันจะไม่ตัดโทนสวยขนาดเนี้ยมันจะเป็นเหมือนคล้ายๆกึ่งเงาด้านนะครับแต่เนี้ยเป็นสีดำด้านเลยจะเป็นถ้าเป็นสีโลหะจะเป็นเหมือนดำออกด้านๆนะครับแต่ไม่ได้ด้านแบบอย่างเงี้ยผมชอบดำแบบนี้เออนี่สวยนะ นะครับเออนะฮะสวยสวยสวยนะครับ โอเคก็ประมาณนี้เออนี่ท่อนอกท่อนอกนี่ก็นี่สวยแล้วก็มีรอยตรง ท่อนอกนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวใส่มัดพันแขวนก่อน นี่เลยนะครับก็มีรอยตามการใช้งานมาบ้างนะครับตัวนี้มันล้างแล้วมันเลยเงาอย่างที่บอกนะครับ เพื่อเช็คจุดเสียหายผมกลัวถ้าปืนยิงมาสภาพเนี้ยผมเช็คหมดทั้งตัวถ้าสภาพใหม่ผมจะไม่จับเยอะนะเพราะมันใหม่จริงนะครับโอเค เรียบร้อยนะครับเสียงไกลยังเพาะอยู่จะเพี้ยนะครับ ประมาณนี้ต่อไปก็ชมการทดสอบยิงกันดีกว่าครับ โอเคครับมาทดสอบยิงเจ้าตัว Army อาร์ หกหนึ่งสี่ ตัว ซี เอ็น ซี Version นะครับสวยกรีบนะฮะ แต่ก็มีรอยตามการใช้งานมาบ้างนะครับนะตัวนี้ อ่ะอัดแก๊สนะครับ กดค้างเลยครับ หกถึงสิบ วินาทีโดยประมาณนะครับ ค่อยๆปล่อยปั๊บ เราก็ใส่บุตรนะครับหรือใส่ลูกนะครับผม เกี่ยวนิดนึงนะครับ หัว speed load แบบนี้นะครับผมบอกเลยว่าเหมาะกับสำหรับสาย ไอ พี เอส ซี นะครับเพราะว่า สะดวกต่อการใช้งาน ช่วงนี้สาย ไอ พี เอส ซี กำลังมาแรงนะ เรียกว่ากำลังมาแรงเลย เด็กๆเล่นกันเยอะนะครับช่วงนี้ก็ เผื่อท่านใดเบื่อการ ใช้นิ้วดึงใส่ลูกนะครับก็แนะนำเป็นหัวเกี่ยวตัวนี้นะครับ ยืดเขาเรียกว่าไม่ต้องไม่ต้องกลัวเล็บหักหรือว่ากลัวเจ็บเล็บ ซื้อตัวหัวนี้ไปมี speed load เดิมอยู่แล้วใช่ไหมครับซื้อไปสวมเลยจบถ้ากลัวขี้เกียจกรอกลูกทีละเก้าสิบนัดนี่เลยหัวต่อขวดครับสองร้อยห้าสิบบาทอันนี้หนึ่งร้อยยี่สิบบาทต่อขวดไปเลยครับใส่ลูกได้ประมาณหนึ่งถุง อันนี้ขวดเนี้ยใครมีกระป๋องแก๊สหาทำเองได้เลยนะครับก็คือหาฝาตัดเขาเรียกต้องเคลียร์ลมออกก่อนนะแล้วก็ ตัดออกนะครับก็คืองัดฝาออกไอ้ฝาจุกเขาอะงัดออกเสร็จปุ๊บเราก็หาขวดอะไรก็ได้ตัดหัวมาใส่นะครับก็จะเป็นขวดใส่ลูกแบบนี้นะครับ ไม่ต้องกลัวขวดแตกด้วย ผมทำหล่นหลายรอบแล้วน่าจะบุบ <laughs> ผมมีกระป๋องแก๊สเยอะอยากทำเหมือนกันนะแต่ไม่มีเวลาว่างครับเพราะว่า แค่ซ่อมก็เหนื่อยแล้วตอนนี้ โอเคมาวัดความแรงนะครับ สามสี่ศูนย์ สามหนึ่งเก้า สามหนึ่งเจ็ดนะครับ ความแรงโดยประมาณสามร้อยยี่สิบกลางๆแล้วกันครับเพราะว่ามันมีโดดลงมาต่ำโดยประมาณสามร้อยยี่สิบถือว่ามาตรฐานนะครับไม่ได้แรงเกินไปนะฮะโอเคต่อไปก็ดูความแม่นยำนะครับ โอเคมาเป้าสิบเซนและยี่สิบเซนนะครับระยะโดยประมาณสิบห้าเมตรนะครับ ถือว่าเป้าใหญ่ใช้ได้เป้าเล็กก็ไม่โดนนะครับ ไประยะสิบเมตรกัน โอเคมาเป้าสิบเซนและยี่สิบเซนนะครับระยะโดยประมาณสิบเมตรนะครับ โอเค ก็ยิงได้ปกตินะครับ ตอนแรกผมก็นึกว่าทำไมมันไม่ค้าง ลืมไปว่ากิฟสูง โอเคมานะครับเมื่อกี้ลูกหมดสไลด์ไม่ค้างนะครับเนื่องจากผมอาจจะกิฟสูงไปหน่อย นะครับผมจะพยายามกิฟต่ำแล้ว อันนี้ผมมาเทสกันให้ดูอีกทีนึงนะครับใส่ลูกเพิ่มแล้วนะ อ่ะถอยหน่อยนะครับ สปริง โอเคมาเมื่อกี้มีอาการยิงลูกหมดแล้วสไลด์ไม่ค้างใช่ไหมครับอันนี้ผมก็มาสาธิตให้ดูว่าผมกิฟอาจจะกิฟสูงเกินไปนิดนึงนะครับเพราะว่านิ้วอาจจะไปเกี่ยวโดนไอ้ไอ้ไม่นิ้วขออภัย แก้ม อ่าส้นมือผมเนี่ยอาจจะกิฟสูงไประเบียดนิดนึงนะครับอันนี้ผมก็มา ยิงให้ดูอีกทีนึงนะครับใส่แก๊สแล้วไอ้แก๊สมีอยู่แล้วนะครับแล้วก็ใส่ลูกเพิ่มประมาณสี่นัดนะครับอ่า เนี่ยเวลาผมใส่แม็กนะครับผมไม่จำเป็นต้องตบให้ตัวแม็กมันลงนะครับเพราะว่าอย่างที่ผมบอกว่าถ้าเกิดเราตบแรงนะครับเดี๋ยวไอ้ตัว ท้ายแม็กเนี่ยมันจะไปกระแทกตัวก้านดันลูกนะครับมันมีโอกาสหักได้นะ มันอาจจะไม่หักมันจะค่อยๆคดขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วพอยิงแล้วเนี่ยไอ้ตัวขาเตะมันจะจากที่มันตรงๆแบบนี้ใช่ไหมครับมันจะงุ้งขึ้นแบบนี้มันจะดันลูกได้ไม่เสถียรเท่ากับตอนที่มันตรงๆนะครับ อ่ะวิธีการสไลด์ลงนะครับถ้าเราใส่แม็กใหม่ใส่ลูกใหม่แล้วดึง แค่นี้ โอเคนะ นะครับ อ่ะเห็นไหม ผมกิฟสูงไปนะครับขออภัย นะครับ ผมจะพยายามไม่ชินกิฟสูงแล้วกันแต่มันก็ชินอยู่ดีนะครับ โอเคยิงได้ปกตินะครับลูกหมดสไลด์ค้างตัวปืนไม่มีปัญหานะครับ อันดับแรกนะครับ เราแม็กออกก่อนนะครับ ผมแก๊สในแม็กก็คาได้เลยไม่ต้องออกนะจ๊ะ อ่าอันดับต่อไปนะครับ ดึงสไลด์ถอยหลังลง แล้วลั่นไกทิ้งทุกครั้งหลังจากเล่นเสร็จนะครับผมวิธีการดึงสไลด์ถอยหลังลงเป็นวิธีการ save ตัวคันแขวนสไลด์ได้ดีที่สุดนะครับ ไม่สไลด์สึกแตกร้าวได้นะครับผมถ้าเป็น ซี เอ็น ซี ถามว่าทนไหมมันทนนะครับ แต่ก็ยังมีอาการบิ่นให้เห็นได้อยู่เนาะนะครับ ต่อให้เป็น ซี เอ็น ซี แล้วก็ตาม เป็นอลูมิเนียมแล้วก็ตาม คือท่านสามารถใช้แก๊ส สิบสอง ได้แบบสบายใจ แก๊ส สิบสี่ อาจจะพอได้นะครับ ผมไม่เคยลอง แต่โดยส่วนใหญ่แล้วผมไม่ใช้แค่ สิบสอง ก็พอนะครับ โอเคนะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับ แล้วก็เรื่องการรักษาทำความการดูแลรักษาทำความสะอาดเนี่ยก็สำคัญ นะครับ เพราะว่าถ้าเราถ้าดูแลไม่ดีเนี่ยปืนมีปัญหาขึ้นมา คือต่อให้ท่านอะไรนะซื้อถูกหรือแพงแค่ไหน ยังไงก็พัง ถ้าเราดูแลดีก็อยู่กับเราได้นาน ถ้าเราดูแลไม่ดี ยังไงก็พังไวนะครับ ดูแลรักษาเขาหน่อยนะ เก็บตังค่าซ่อมได้ไปซื้อแก๊สซื้อลูกดีกว่านะครับ ไม่ต้องไปเปลี่ยนซ่อมบ่อยๆ ถ้าจะให้ซ่อมจริง ๆ ก็ให้อยู่ในอายุการใช้งานของเขานะครับผม โอเคเนาะประมาณนี้ครับ ท่านใดครับสนใจสั่งซื้อได้ที่เพจ บี บี กันฉะเชิงเทราและ bkairsoft นะครับผม หรือกดว่าเพิ่มเติมใต้ชื่อคลิปนี้ครับจะมีลิงก์ไลน์ลิงก์เพจอยู่นะครับผม โอเคครับ ขอบคุณครับ